แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสัตย์ศรีนิพา คุณสายฟรี วี แปด และคุณนภัสมาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ในคลิป Vanguard Zero กลับมาอีกแล้วกับการจัด deck ครับ วันนี้เป็นเรียกว่าเป็นอีกสายหนึ่งที่เอาอันเก่าที่เรียกว่ามันไม่ได้เป็นสายรองเลยนะ มันเป็นตัวหนึ่งใน clan ของมันนี่แหละ แล้วก็ทำจนมันขึ้นมาเป็นสายได้ แล้วก็มีลูกเล่นที่แปลกประหลาดที่สุด clan หนึ่งครับ กับ Great Nature สาย Professor ขอเรียกว่าสาย Professor ครับ แล้วก็จะเห็นว่าเรายังไม่มีตัวเริ่มอยู่ในนั้น เพราะว่าเรายังไม่ได้แลกมา จริงๆมันจะมีตัวเริ่มที่เป็นหมีโคล่าสีไอ้เป็นหมีสีหมีขาวๆนั่นแหละ ตัวนั้นจะเป็นตัวเริ่มของมันนะครับ มันซึ่งไปเป็นตัวไว้หาตัวที่ติดชื่อ name Professor ถ้าจะเรียกให้กระจ่างก็คือมันคือสายชานัวแหละครับ เรียกแค่นี้แล้วก็น่าจะเข้าใจเลยนะ โอเค มาดูของกันก่อนเลยตัวเริ่มก็เป็นตัวอย่างที่บอกคือตัวนั้นนะครับ มาที่ตัวเกรดหนึ่งก็จะมีทิ้งไตสามเพราะว่าตัวมันเองไม่ได้ทิ้งใช้ทิ้งไต หนักขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ใส่ไว้สามใบ แล้วก็จะมีตัวเป็ดไว้สองใบครับไว้เล่นต้นเกมเหมือนเดิมเล่นพวกบิโนคิลัสเหมือนเดิม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นของสาย Professor เลยคือเจ้าตัวเนี้ยถ้าอ่าถ้าแวนเมื่อมันลงมาถ้า Vanguard เราติดชื่อ Professor ครับมันสามารถโจมตีจากแถวหลังได้ แต่ว่าจบ turn มันต้องฆ่าตัวเองตาย ซึ่งจะเป็น step ในช่วงที่ใช้กลางเกมของมันนะครับ แล้วมาที่เกรดสองก็จะมีตัวกบนะครับ มีเทคเดียวกันใช้ soul blast เหมือนกัน ก็เป็นใช้ช่วงกลางเกมเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่ง ตัวนี้จริงๆมันจะคล้ายๆ text พวกตระกูลเสือ แต่ว่ามันจะผิดกันนิดนึงตรงที่ว่ามันจะเป็นแค่ once per turn เท่านั้น คือถ้ามันลุกขึ้นมามันก็จะสแปมไม่ได้นะครับ เมื่อโจมตี Vanguard ถ้า Vanguard ติดว่าติด Professor นะครับ เลือก rear guard ไปหนึ่งใบที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันบวก สี่พัน ต้องคอลัมน์เดียวกันนะ และตัวที่บวก สี่พัน นั้นจบ turn จะได้ จบ turn จะจั่วตายนะครับ แล้วก็จะมี Pencil โคล่าครับสองใบ อันนี้ใส่ไว้เฉยๆอ่าขออภัยเคยอนไทเกอร์ไม่ Pencil โคล่าเคยอนไทเกอร์ครับสองใบ แล้วก็เนี่ยบีโนคิวลัสไทเกอร์นะครับสามใบ อันนี้ก็ไว้ปั๊มอยู่แล้ว แล้วมาที่ตัวเกรดสามครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของชานัวนะครับ หรือ Break Ride ของเรานั่นเอง ใครจำเทคตัวนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นจะไม่ได้ขยายความเพิ่มนะ ก็คือ limit break สี่ ride ทับ van บวกหมื่นแล้วก็จะได้รับ text rear guard ทั้งหมดของเราเนี่ยจะบวก สี่พัน นะครับ จะบวกสี่เมื่อเมื่อ rear guard ของเราโจมตีเนี่ยจะเลือก rear guard ใบอื่น หรือจะเลือกตัวมันเองก็ได้เลือกใบไหนก็ได้เลือก rear guard หนึ่งใบบวก สี่พัน นะครับ แล้วเมื่อจบ turn จั่วแล้วก็ตาย นะครับแล้วก็จะมีตัวเกรดสามตัวใหม่ที่เอามาเล่นกับมันเป็น Professor เหมือนกัน ตัวนี้มีเทคบอกว่าในถ้ามันลงมาทำการ ride นะครับทับตัวของชานัว ให้ทิ้งการ์ดที่ติดชื่อ Professor บนมือหนึ่งใบ แล้วก็จะทำการ stride สองตัวนี้นะครับ มันจะมีแคชเพากับไอตัวบาฮามานะเนี่ยนะครับสองตัวนี้ตัวไหนก็ได้ ซึ่งไอตัวข้างบนยังไม่ออกนะไอออมนิสเตอร์ดากอนข้างบนยังไม่ออก มันออกแค่ Immortality Professor นะครับนะแล้วก็จาก G Zone เนี่ยทำการ stride ได้ turn นะไม่ไม่สามารถ stride ได้ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีท่าของมันเดี๋ยวเราอธิบายฟัง แล้วก็ใส่เบลลี่หนึ่งใบ ฮิวสี่ครับ แล้วก็จะมีเบลลี่ตัวร่าง stride สองใบ เบลลี่ตัวนี้ถามว่าทำใส่ไว้ทำไมเผื่อแบบ เกรดสามไม่ขึ้นจริงๆอ่ะอย่างน้อยยังเอาไอ้นี่มาใช้ได้นะครับแต่หลักๆก็ไม่เล่นมานากันสองครับตัวเก็บหลุมสองตัวเก็บของสองติด success เก็บของสอง อ่าตัวเห็นตายตอน end turn นะครับนะแล้วก็ได้จั่วได้หงาย dam นะครับหนึ่งแล้วก็ตัวของเก่าจริงๆตัวนี้มันเป็น จี อาร์ นะครับหนึ่งใบแล้วก็จะมีตัวเนี่ยไอตัวอะไรนะบราฮาบาอะไรมันอ่านว่าบรามมานา มานันดาเนี่ยนะครับชื่อแม่งอ่านยาก ตัวเนี้ยสี่ใบคือมันต้องหงายตัวเองไหนตัวเนี้ยมันจะมีเทคบอกว่าเมื่อมันเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ อ่าถ้า heart เราติดชื่อ Professor เขาได้ blast หนึ่งหงายตัวมันเองนะครับแล้วก็ call อ่าการ์ดจากบนมือตามจำนวนการ์ดใน G Zone ที่หงายหน้าอยู่แล้วก็ทุกตัวนะครับจะบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้แล้วเมื่อจบการต่อสู้จะจั่วและจะตายนะครับอ่าเมื่อจบ turn ขออภัยไม่จบ turn จะบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้แล้วเมื่อจบ turn จะจั่วและจะตายวิธีการเล่นครับคือเอาจริงๆอ่ะ ตัวเริ่มอ่ะพอ ride ปุ๊บถ้าตัวเริ่มใช้ต้นเกมได้ใช้เลยเพราะว่าถ้าเรามี Professor บนมือปุ๊บมันไว้หา Professor อีกใบหนึ่งขึ้นมือได้เลยอย่างน้อยมีตัว stride หรือตัวเบรกแน่ๆนะครับนะแล้วก็มันจะมีก็ ride ไปเรื่อยๆครับช่วงเกรดสองก็จะเป็นเบอร์โนคิลัสและเล่นท่าเดิมก็ได้คือถ้ามีตัวอะไรสักตัวหนึ่งอยู่ช่อง rear เอาอ่าเป็ดนะครับชี้แล้วก็เอาบิโนคิลัสจิ้มพลังให้ตัวนั้นตายได้จั่วคืนก็ได้อันนี้ก็ text standard อ่ะเออคือมันก็ปกตินะครับและทีนี้ถ้า full combo มัน van เราต้องยืนเป็นชานัวนะครับเท่านั้นนะคือพอ van เรายืนเป็นชานัวเสร็จปุ๊บ skill มันจะ full combo ตอนไหน full combo ตอน limit break ครับแนะนำให้เราฟาร์มมือไว้ก่อนแล้วก็ไอตัวพวกนี้อย่าเพิ่งไปลงนะให้ลงใน turn นั้นทีเดียวก็ตัด step ซ้ายขวาอะไรไปเรื่อยๆก่อนนะครับคือมันจะเป็นเทคอย่างนี้ครับถ้าสมมติเรายืนปุ๊บแล้วเราถึงท่อนที่เป็น limit break สี่ของเราแล้วนะครับให้เรานำตัวนี้ ride ลงช่อง van มันจะเหยียบเบรกครับพอมันเหยียบเบรกเสร็จปุ๊บ van บวกหมื่นแล้วก็เมื่อ rear guard โจมตีจะบวก สี่พัน นะครับให้กับใครก็ได้หนึ่งคนแล้วจบ turn อ่าจบ turn จั่วตายนะครับแต่ทีเนี้ยพอเราตัวนี้มาเบรกเสร็จปุ๊บอย่างได้เทคพวกนั้นเสร็จปุ๊บให้ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบที่ติดชื่อ Professor ก็คือเอาง่ายๆตอนที่เราจะเบรกตัวเนี้ยบนมือเราต้องมีเกรดสามใบอยู่ที่ติดชื่อ Professor อีกหนึ่งใบ นะครับแล้วก็ทำการ stride มา stride ตอนนี้มันมีแค่ตัวล่างนะครับ ก็ stride มาเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็ set board รอเลยครับ บอร์ดแรกเซตยังไง บอร์ดแรกนะครับเอาตรงๆนะ บอร์ดแรกเนี่ยมัน มีแค่ข้างหน้าก็เซตได้แต่ทีเนี้ยเราก็สามารถเซตได้แบบโดยการที่เซตเจ้าตัวพวกเนี้ย ไว้แถวหลังได้เช่นกันครับอย่างตัวนี้หรือตัวนี้เซตไว้ข้างหลังก่อนนะครับคือแค่ลงมานะครับแล้วก็อ่า van เรามันติดชื่อตัว Professor อยู่แล้วนะครับไออย่างตัวเนี้ยลงมาปุ๊บก็ soul blast ให้มันมันจะได้ตีได้เซตลงหลังไปเลยนะครับพอเซตลงหลังเสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวหน้าตีครับ ตัดเซฟตัดเซฟไปเรียบร้อย แล้วเสร็จปุ๊บ อย่างถ้าตัวหน้าตีปุ๊บมันจะชี้พลังใช่ไหมถ้าสมมติว่ามันตีเข้าอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องชี้ตัวเองก็ไปชี้คนอื่น ก็ไปชี้ลงแถวหลังก็ได้ครับ ไปชี้ใส่เจ้าตัวพวกเกณฑ์ไอ้กบหรือเจ้าเนี่ยก็ได้เกณฑ์หนึ่งหรือเกณฑ์สองตัวนี้ก็ได้ ชี้ให้พวกมันบวกตัวสี่พัน สี่พันนะครับ แล้วก็เอา van โจมตี พอเอา van โจมตีเสร็จปุ๊บ ถ้าเราใช้ stride ตัวนี้เป็นครั้งแรก มันจะเรียกได้ตามจำนวน G Zone ที่หงายหน้าอยู่ก็คือ มันจะมีแค่สองใบนั่นแหละ มันก็จะเอาแถวหน้ากระโดดกลับมาใหม่สองใบนะครับ มาเอาแถวหน้ากระโดดกลับมาใหม่สองใบ ซึ่ง เทคนี้จะแรงที่สุดตอนไหน เทคนี้จะแรงที่สุดตอนเขาห้า dam ครับ มันจะตีตัดเซฟตัดเซฟอ่ะ แล้วก็เอา van โจมตี พอ van โจมตีเสร็จปุ๊บใช้ skill มัน มันจะกระโดดแถวหน้าคืนมาอีกสองตัวนะครับ พอกระโดดแถวหน้าขึ้นมาสองตัว ตัวแถวหน้าตีตี พอตีไปเสร็จปุ๊บสองตัวก็จะจิ้มพลังเหมือนเดิม ถ้ามันตีเข้าก็ไม่ต้องจิ้ม ถ้าไม่ตีไม่เข้าต้องจิ้มนะครับ แล้วก็เอาตัวแถวหลังกระโดดขึ้นไปตี อันนี้ตอนเขาห้า dam van เขาจะโดนจังๆอีกห้า wave ถ้าเขาห้า dam เลยต้องการ์ดทั้งหมดอ่ะ คืออย่างน้อยต้องมี heal หรือ พี จี รวมกันบนมือ รวมๆกันอยู่ที่สี่ดูที่ห้าใบ ถ้าเขาห้า dam เลยนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราตีไปแล้วเขาไม่ได้ตายหรืออะไร หรือว่ามันตีไม่เข้าต่อเพราะว่าแบบพลังมันเด้ง ใช้ stride สองทีนี้แหละมันก็จะแรงขึ้นไปอีก เพราะว่าถ้าเอาตัวนี้มา stride เฉยๆ สิ่งที่หายไปคือพลังของตัว hard มันก็หายไป เพราะว่าไอ้พลังของตัวเบรกมันก็หายไป เราลืมบอกนะ เพราะเมื่อกี้พอมันกระโดดด้วยผลของ skill อะ text break แม่งจะติด ปกติมันไม่ควรติดแต่มันก็กลายเป็นว่ามันติดด้วยเพราะมันกระโดด jump ride เข้ามานะครับ ทีนี้พอมันกระโดดเข้ามาปุ๊บ พอครั้งที่สองลงมาที่มันจะหาสิ่งที่หายไปอย่างที่บอกก็คือ ในส่วนของแค่ตัวพลังแค่ตรงนั้น พอพลังตรงนั้นหายเสร็จปุ๊บอะก็สามารถทำถ้าถ้าเรา stride เป็นไอตัวนี้เป็นรอบที่สองลงมา เราก็สามารถทำ wave เพิ่มได้ตีตาเซฟตาเซฟเอาข้างหลังตีไปให้หมดเลยก็ได้ตีเข้า van ถ้ามันตีเข้านะก็เพราะว่าอย่างเทคตรงนี้มันบอกว่าบวกสี่พันจนจบการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งมันเป็นเทคอันนี้แต่ถ้าสมมติตัวหลังมันตีเข้าอยู่แล้วอะก็ให้ตีไปเลยหรือเอาตัวหลังอะตีตัดเซฟแล้วตัวหน้าตีธรรมดา แต่ถ้ามันไม่เบรกมันจะเบามากครับ แล้วมันจะตีถึงขั้นตีไม่เข้าเลยพอมันตีไม่เข้าเสร็จปุ๊บแบบมันก็เลยใจนี่นะครับนะได้อาจจะได้แค่ตีตัดเซฟตัดเซฟแค่นั้นเอง คือเอาจริงๆช็อตที่มันจะแรงที่สุดอ่ามันมีแค่นี้นะครับ มันมีแค่ช็อตช็อตที่มันเบรกอะทุกอย่างมันจะแรง แต่เราก็ต้องพยายามกดเอาขึ้นห้า dam ให้ได้เช่นกันนะครับนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ยังไงถ้าใครมีชาโนอยู่แล้ว ก็ลองแรกๆของที่เหลือๆมาเล่นได้ครับ จริงๆก็หลักๆก็จะมี triple rare ตัวนี้ แล้วก็จริงๆก็มีตัว stride ของมันแค่นั้นเองที่เป็น triple rare นะครับยังไงก็ลองแลกมาเล่นกันดูครับ ซึ่งอันนี้อธิบายก่อนนะ คือถ้าตัวเนี้ยอธิบายแล้ว skill มันผิดต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าจริงๆวิธีการเล่นมันคืออย่างนี้ แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้ ว่ามันต้องต้องติดอ่ะเออคือมันจะมันมันจะมันมันเรียก stride to a stride มาเลยนะครับนะ ถ้าเข้าใจถ้าถ้าเข้าใจผิดยังไงก็หรือว่ามันไม่ใช่ตามไหนก็ขออภัยแต่ว่านั่นแหละวิธีการเล่นจริงๆมันคือมันเป็นแค่อย่างนั้นนะครับนะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ stride อื่นก็ใช้ตามสถานการณ์ครับนะถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ว่าคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือนละห้าบาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผมสวัสดีครับ